นี่คือพลังปราณที่นายทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อค้นคว้าอย่างนั้นหรอ
ถูกต้อง แม้จะเป็นแค่โลกเล็กๆใบหนึ่ง แต่พลังปราณที่ได้มาจากการทำลายมันก็เพียงพอให้ฉันจัดการนายได้ วันนี้คือวันตายของนาย ที่นี่จะเป็นสุสานของนาย
งั้นก็ลงมือเลยสิ ให้ฉันได้เห็นฝีมือของนายหน่อยเถอะ
ลีเซียวฟาน ก็เอาเลย นายยังพอมีเวลาภูมิใจได้อีกสักหน่อย เมื่อนายตาย ฉันจะกลายเป็นคนที่เข้าใจพลังไท่เสวียนที่สุดในโลกนี้ ฉันเดินมาไกลที่สุดบนเส้นทางสายนี้ ลิ้มรสหลุมดำแห่งการทำลายพลังปราณนี่ซะ รับไปซะ
ร่างกายของฉันกำลังถูกดูดเข้าไปงั้นหรอ แรงโน้มถ่วงถูกควบคุม พลังวิญญาณธรรมดาทำแบบนี้ไม่ได้แน่ นี่มันพลังปราณจริงๆ ฟัน
ฮ่าฮ่าฮ่า เปล่าประโยชน์ ลีเซียวฟาน นี่คือหลุมดำที่หลอมรวมจากพลังทำลายล้าง มันคือสัญลักษณ์แห่งการสูญสิ้นของทุกสรรพสิ่ง ถึงแม้จะเป็นพลังไท่เสวียนของนาย ก็ไม่มีทางทำลายมันได้ เพราะมันคือพลังทำลายล้างโดยแท้จริง
ช่างน่าขันจริงๆ ของแบบนี้น่ะหรอ
บุกเข้าไป ลีเซียวฟาน นาย ดูดเข้าไป นี่มัน เอาร่างเข้าไปในหลุมดำทำลายล้างด้วยตัวเองเนี่ยนะ คิดจะรนหาที่ตายอย่างนั้นหรอ ลีเซียวฟานตายไปแล้วงั้นหรอ ฉันชนะแล้ว อะไรกัน หลุมดำถูก นี่มัน ไอเวรเอ้ย
นี่มันอะไรกัน แย่แล้ว พลังวิญญาณยังคงกระจายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ การล่มสลายของแดนลับกำลังรุนแรงขึ้น มีใครบางคนกำลังสู้กันอยู่ข้างในงั้นเหรอ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าจะเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ
นี่คือสถานีข่าวช่อง ห้าสิบสี่ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังเห็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อกำลังเกิดขึ้นตรงนี้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆฉันก็รู้สึกหายใจไม่ออก
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ